ใช้ชีวิต ให้มันง่ายง่าย เรื่องไหนมัน วุ่นวาย ก็หลบก็เลี่ยง ส่วนเรื่องไหนมันสงบ มัน เยือกเย็น ง่ายแก่การเห็นธรรม ก็ เข้าหาเข้าใกล้ คนเราเกิดมาก็แค่นี้แหละ แค่รู้จักเลือก คือเลือกหลบ เลือกเลี่ยง เลือกเข้าหาเข้าใกล้ ให้มันถูกที่ถูกทาง ชีวิตของเรา ก็ดีมีคุณค่าแล้วครับ